สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับสาระดีๆในรายการข้อคิดรอบตัวบรรยากาศสบายๆแบบนี้ค่ะ
ครับบรรยากาศสบายๆแต่ว่าข้อคิดยังไม่เปลี่ยนแปลงไปครับคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เรามีข้อคิดดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะอ้นถามคุณฮิมก่อนเลยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าธรรมชาติกับมนุษย์แข่งกันเนี่ย คิดว่าใครจะชนะคะ
ระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติก็ต้องชนะแต่มาคิดอีกทีมนุษย์ก็ชนะได้เพราะเดี๋ยวนี้มนุษย์นี่มีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิทยาการต่างๆที่เกิดขึ้นมาเอาชนะธรรมชาติเหมือนกันนะครับ
อืม แต่ว่าอ้นจะพาคุณฮิมนะคะไปดูภาพค่ะ
อืม
แล้วถึงจะตอบใหม่นะคะว่าอะไรจะชนะไปติดตามกันค่ะ
ไปกันเลยครับ อึ้งครับ
เนี่ยน่ากลัวไหมล่ะคะเนี่ยอืม
น่ากลัวมากเลยครับแล้วถ้าเกิดคือคือกำลังนึกภาพในใจครับว่าถ้าเกิดเป็นเราอะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเหลียวซ้ายแลขวาครับปรากฏว่าโอ้โหยังมีแต่ ไม่รู้จะไม่รู้จะหนีไปไหนครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่คือเหตุผลค่ะว่า
ครับ
ทำไมวันนี้เราถึงจะต้องนำเรื่องปี สองพันสิบสอง เนี่ยมาพูดคุยกัน ซึ่งบางท่านก็กล่าวว่าเป็นวันสิ้นโลกด้วย
ครับ
อืมฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปพูดคุยกันในเรื่องนี้เนี่ยเราไปชมสิ่งที่น่าสนใจในวันนี้กันก่อนค่ะ
ครับไปกันเลยครับ
ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ปรากฏการณ์วันสิ้นโลกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั้น วันนั้นเราพอจะตอบได้ชัดเจนไหม ว่ามันจะไม่มีเหตุเกิดขึ้นก็ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
อีกสามปีจะสิ้นยุคไหมตอบได้ว่า
ตอนนี้ก็มีกระแสภาพยนตร์หลายเรื่องครับที่ได้นำเรื่องราวของวันสิ้นโลกเนี่ยนำมาสร้าง ไม่ว่าจะเป็น Deep Impact ครับ The Day After Tomorrow หรือแม้แต่ปัจจุบันครับเรื่องราวที่ได้รับความนิยมก็คือ สองพันสิบสอง วันสิ้นโลกนั่นเองครับ และตอนนี้เนี่ยก็ทำให้ต่อใครต่อใครหรือคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และในเรื่องราวของปี สองพันสิบสอง นี้นะคะ เกิดขึ้นจากชาวเผ่ามายาค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นชาวเผ่าที่ได้จารึกปฏิทินเนี่ยนะคะ ลงบนแผ่นหินค่ะ แล้วก็ได้บอกด้วยค่ะว่าในปี สองพันสิบสอง เนี่ย เป็นปีที่โลกจะสูญสิ้น และมนุษย์เนี่ยก็จะสูญสลายไปหมดเลยนะคะ ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆเกิดขึ้น
ครับ
และที่สำคัญนะคะ ก็คือว่าเหตุผลที่เราจะต้องเชื่อเนี่ย เพราะว่าปฏิทินของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับปีปฏิทินในปัจจุบันมากเลยค่ะ
ปัจจุบันก็คือเรียกว่าแผ่นหินเนี่ยครับที่ของชาวมายามันสิ้นสุดปี สองพันสิบสอง ไม่ใช่ชาวมายาเท่านั้นครับที่ว่าได้กล่าวถึงวันสิ้นโลกแต่ตอนนี้ครับอย่างเช่นที่อเมริกาเนี่ยมีชายคนหนึ่งชื่อกอร์ดอนครับกอร์ดอนเนี่ยเขาเป็นคนที่บอกว่าเขาตายแล้วครับแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่พอเขาฟื้นขึ้นมาเขาได้รับความพิเศษครับก็คือเขาสามารถหยั่งรู้อนาคตได้พอหยั่งรู้อนาคตได้ครับกอร์ดอนก็เลยบอกว่าโลกถึงกาลพินาศแน่นอนมีวันที่จะถึงวันสิ้นโลกอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อืม นอกจากนี้นะคะ เรื่องนี้นะคะยังได้รับการกล่าวเอาไว้นะคะในศาสนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม หรือแม้กระทั่งพุทธนะคะ ที่ได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับวันสิ้นโลก
ที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวกับพระอานนท์ไว้ใช่ไหมครับว่าภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันร้ายแรงแล้วก็น่ากลัวมากเลยครับคุณอ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ และคนที่จะรอดนะคะ ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมเท่านั้นค่ะ
โอ้โหงั้นผมรอดแน่นอนครับคุณอ้นครับ
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณ
แน่นอนครับว่าผมเป็นคนดีครับ
โอเคค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราไปชมนานาทัศนะนะคะ
ครับ
จากคุณผู้ชม แล้วก็เราจะไปกราบเรียนถามพระอาจารย์พระมหาดรสมชายฐานวุฒโธเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ
ครับว่าเราจะรอดหรือเปล่าไปกันเลยครับ
ค่ะ
เรื่อง สองพันสิบสองเหรอคะ ก็เคยได้ยินนะคะ
มันจะเป็นไปได้เหรอ
ทำใจแล้วก็ยอมรับมันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราแค่คนเดียว มันก็คือคนทั้งโลก
ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเชื่อว่ามันมนุษย์คงเอาชนะธรรมชาติได้ไม่หมดทุกอย่างค่ะ
เพราะว่าเราทำลายธรรมชาติมาเยอะแล้ว ถึงเวลาธรรมชาติจะทำลายโลกบ้างครับ
สำหรับเรื่องวัน สิ้นโลกที่กำลังมองไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมที่กำลังเกิดขึ้นก็มีหลายสาเหตุหลายที่มาปฏิทินมายาที่กล่าวกันนี้มีจริงหรือไม่ปฏิทินมายาก็เป็นเรื่องจริงนะครับถึงแม้จะมีจริง แต่ปฏิทินนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสิ้นยุคแต่อย่างไรนะครับ สำหรับชาวมายาในยุคใหม่ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่แถวประเทศกัวเตมาลาอะไรเหล่านี้นะครับนั้นเขาก็ทราบเรื่องปฏิทินเหล่านี้แต่เขาบอกว่ามันก็เป็นเพียงปฏิทิน ที่ อารยธรรมมายาในอดีตได้สร้างขึ้นมาและปัจจุบันนี้ก็มีใช้กันบ้างแต่มักจะใช้ในพิธีกรรมต่างๆทางด้านนะครับความเชื่อทางลัทธิต่างๆเท่านั้นเองแต่ไม่ได้เกี่ยวกับวันสิ้นโลกแต่อย่างใดในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ปรากฏการณ์วันสิ้นโลกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั้นก็เป็นกระแสในเชิงสังคมที่มีที่มา ที่อธิบายได้และควรจะวิตกหรือไม่ก็อยู่ที่ว่าแสดงว่าวันนั้นเราพอจะตอบได้ชัดเจนไหม ว่ามันจะไม่มีเหตุเกิดขึ้นก็ไม่ใช่ จริงๆแล้วสิ่งที่ผมคิดว่าน่าวิตกที่สุด คุกคามโลกเราที่สุดในตอนนี้คือภัยจากภาวะโลกร้อน
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
วันนี้เราทั้งสองคนค่ะ มีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ สองศูนย์หนึ่งสอง ปีแห่งการตัดสินใจค่ะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยกล่าวไว้ด้วยค่ะ ว่าเป็นวันสิ้นโลกทำให้คนเนี่ยตื่นตระหนกกันไปหมดเลย เราเลยมีคำถามหลากหลายคำถามมากราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ
ครับพระอาจารย์ครับโดยเฉพาะช่วงนี้ครับเป็นกระแส Talk of the Town เลยครับคนที่กล่าวถึงเรื่องราวของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องหนึ่งครับพระอาจารย์ว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี สองพันสิบสอง ครับพระอาจารย์ว่าจะเป็นวันสิ้นโลกครับเลยอยากกราบถามเรียนถามพระอาจารย์นะครับว่าเหตุการณ์นี้พระอาจารย์มีความเห็นอย่างไรบ้างครับ
เจริญพร อันแรกที่อยากจะรู้คือว่าแล้วจะสิ้นโลกจริงหรือเปล่าคงจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืมครับพระอาจารย์
ใช่ค่ะ
ต้องตอบเลยว่า ให้สบายได้เจิดว่าโลกยังไม่ได้สูญสลายไปหรอก
ครับ
ยังคงอยู่ถ้าจะมีคืออาจจะเป็นวันเปลี่ยนยุคซึ่งขึ้นอยู่กับการกระทำของพวกเราเองทุกๆคน จะมีคือเปลี่ยนยุคจะเปลี่ยนยุคไปสู่ความสว่างไสวงดงามหรือจะเปลี่ยนยุคไปสู่ความที่แย่ลงเนี่ย
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองตั้งแต่บัดนี้จนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่งสอง นั่นแหละ
ครับ
โอ้โห
แต่ว่าโลกยังไม่ได้สูญสลายมนุษยชาติสูญพันธุ์ไปไหนเนี่ยยังคงอยู่
อืมก็คือเกิดจากการกระทำของเราใช่ไหมครับอาจารย์
เจริญพร ถามว่าทำไมถึงว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการสิ้นยุคเนี่ยนะ คือจริงๆอยากให้รู้อย่างนี้ก่อนว่าก่อนจะนึกถึงการสิ้นโลกเนี่ยมาดูก่อนว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าแล้วตอนกำเนิดมนุษย์กำเนิดยังไงดีไหม
ครับ
เออใครทราบหรือเปล่าเอ่ยมนุษย์เราเนี่ยเกิดเกิดมายังไง
ค่ะ
บางคนบอกว่าอ้าวก็เกิดมาจากมาจากลิงไงแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเนี่ยจริงๆเนี่ยหาได้เป็นเช่นนั้นไม่
ลิงป่ะครับ ครับ อ๋อจริงๆนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเกิดจากลิงแต่จริงๆแล้วเรื่องราวของในพุทธศาสนาบอกว่าไม่ได้เกิดมาจากลิงใช่
อืม
ใช่
ไหมครับ
ใช่
เป็นยังไงครับพระอาจารย์
คือวิวัฒนาการของชาญดาวินถามว่าเป็นไปได้ไหมตอบว่าเป็นไปได้มีการเปลี่ยนแปลงต่างได้เพียงแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดต้นกำเนิดมาจากเซลล์เดียวเล็กๆฟ้าแลบฟ้าผ่าลงมา
ครับ ครับ
spark แล้วเกิดสารพันธุกรรม
อืม
ในมหาสมุทรแล้วค่อยๆพัฒนาการตามลำดับเนี่ยจนกระทั่งกลายมาเป็นสัตว์ประเภทต่างๆมาเป็นลิง
ครับ
ค่ะ
แล้วมาเป็นคนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อืม
วิวัฒนาการมีได้เป็นช่วงแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่ากลับกลายพันธุ์มาเป็นลิงมาเป็นคนขนาดนั้นเลยเนี่ย
ครับ
แล้วถามว่า คนมาจากไหน
อืม
ที่มามาอย่างนี้นะ เริ่มต้นเนี่ยเมื่อกัปทำลายลงกัปก็คือโลกเนี่ยนะทำลายลงด้วยเหตุต่างๆยาวนานมากเลย
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆฟื้นฟูไปสู่ภาวะที่เริ่มจะเหมาะสมต่อการมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น สมมติว่ากัปถูกทำลายด้วยไฟเนี่ยถูกไฟเผามายาวนานมาก พอค่อยๆพัฒนาตัวจนกระทั่งว่าเหมาะที่จะให้ชีวิตดำรงอยู่ได้แล้วเนี่ย เริ่มต้นจะมีพรหม ลงมาบนโลกก่อนเหาะได้นะจากพรหมเนี่ยลงมาบนโลก แล้วโลกถูกไฟเผามานานจนกระทั่งว่า หอมมีสิ่งที่เรียกว่าง้วนดิน
ครับ
ค่ะ
เป็นดินแบบหนึ่งแต่ถูกไฟเผามายาวนานจนกระทั่งว่า มีกลิ่นหอมยิ่งกว่าน้ำผึ้งอีกรสชาติโอชา
อืมโอ้โฮ
ดินเป็นน้ำผึ้งเหรอครับพระอาจารย์
คือยิ่งกว่าน้ำผึ้ง
กลิ่นใช่ครับยิ่งกว่าน้ำผึ้งอีก
เขาเรียกว่าง้วนดินเนี่ยก็คือว่ารสชาติในโอชาเข้าปากในกำซาบย่อยสลายไปทั้งตัวไม่ต้องมีกากเลย
อ๋อ ครับ
โอ้โฮ
โอ้โห
ยิ่งกว่าสารอาหารของมนุษย์อวกาศอีกเนี่ย
โอ้โห
พอไปถึงปั๊บเนี่ยกำซาบไปทั้งตัวเนี่ย
ครับ
นั่นเป็นอย่างนั้น
คือมันจะซึมซาบลงไปในร่างกายคือไม่
อืม
ทั้งหมดเลย
ต้องผ่านระบบอวัยวะอะไรเลยครับอาจารย์
เจริญพรไม่ต้องขับถ่ายไม่ต้องแรงต่างเนี่ย
ครับ
แล้ว
คุณภาพดีขนาดนั้น
พรหมนี่ทำไมถึงลงมาทาน เพราะว่าเขาได้กลิ่นเหรอคะหรือยังไง?
เพราะกลิ่นง้วนดินหอมมาก
ครับ
หอมยวนใจจนขนาดว่าพรหมเนี่ยลงมาเพื่อจะมาทานง้วนดินเนี่ย
อ๋อ
ครับ
เออ
อ๋อ
พอทานง้วนดินทานไปทานไปอาหารธาตุมันเป็นธาตุหนักดีใช่ไหม
ครับ
ไม่เหมือนอาหารของพรหมซึ่งเป็นอาหารทิพย์ พอทานอาหารที่เป็นของหยาบเข้าร่างกายก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นพอต่อมาก็เริ่มเหาะไม่ได้
อ๋อ
อืม
ต้องเดินบนพื้นแล้วเหาะไม่ได้แล้วนะ
<chuckles>
ครับ
แล้วเดินไปเดินไปปุ๊บเนี่ย พอตัวหยาบขึ้นเนี่ยผิวพรรณมันก็เริ่ม
เริ่มหยาบไปด้วยครับ
เริ่มหยาบแต่เดิมเป็นพรหมรัศมีสว่างๆเลยนะ
อืม
ครับ
พอหนักๆต้องเดินอยู่บนพื้นและเหาะไม่ได้แล้วนะผิวเริ่มหยาบขึ้น
ครับ
พอหยาบขึ้นผิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางคนเนี่ยผิวก็นวล บางคนผิวก็เริ่มหยาบกร้านมีความต่างกันนิดหน่อย
อืม
ตามอำนาจบุญที่เคยสร้างเอาไว้ที่ไม่เท่ากันพออย่างนี้ปั๊บเนี่ย
อ๋อ
คนที่ผิวดีกว่าก็เริ่มจะดูถูกคนที่ผิวไม่ค่อยดีว่าเอ้ยไอ้นั่น ผิวพรรณวรรณะสู้เราไม่ได้
ครับ
ค่ะ
มีการเหยียดผิวเกิดขึ้นแล้วนะ
อ๋อจริงๆเรื่องราวการเหยียดผิวนี่เกิดมาตั้งแต่ตอนช่วงตั้งโลกเลยใช่ไหม
อ่า นู่นตั้งแต่สมัยเป็นพรหมแล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้นเริ่มเหยียดผิวเพราะคนเรานี่มันแปลกนะอะไรเหนือกว่าชาวบ้านเขาหน่อยหนึ่งก็จะมีความภาคภูมิใจตัวเองแล้วก็จะไปดูถูกคนอื่นเขาว่าแย่
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
กว่าตัว พอเกิดทิฏฐิมานะความถือตัวนี่เกิดขึ้นปั๊บเนี่ย ง้วนดินก็เริ่มหายไป
ครับ
อืม
กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ากระบี่ดิน
ม้วน
อืม
ก็เป็นดินที่ทานได้เหมือนกันแต่คุณภาพแย่ลง
ดิน ครับ
อืม
ไม่เหมือนง้วนดินที่ว่ากำซาบทั้งตัวเริ่มจะต้องมีการขับถ่ายเกิดขึ้นละ
ครับ
เริ่มย่อยเริ่มมีกากเหลือเริ่มมีการขับถ่าย พอมีการขับถ่ายเกิดขึ้นอวัยวะขับถ่ายก็ต้องเกิดตามมา ถึงตอนนี้เนี่ย เพศชายเพศหญิงเริ่มเกิดขึ้น
อ๋อ
ว่าเออ ใครที่ในอดีตเคยมีกรรม กาเม
ครับ
มาเจ้าชู้มาก่อนเนี่ยก็เกิดเป็นเพศหญิง
อ๋อ
ใครที่กรรมเจ้าชู้ไม่ใช่ไม่มีมีแต่ว่าบางหน่อยก็เป็นผู้ชาย
อ๋อ
แต่อย่าดูถูกเบานะผู้ชายกรรมกาเมในอดีตน้อยก็จริงแต่พอเป็นผู้ชายแล้วเนี่ยมักจะแรงเพราะฉะนั้น
อื
<chuckles>
เนี่ย
ม
เราพูดว่าเป็นชายเป็นหญิงนั่นคือกรรมในอดีตแต่ถ้าเกิดกรรมปัจจุบันปั๊บฝ่ายชายอย่าได้ตายใจนะเพราะว่าอ
ครับ
<chuckles>
นาคตที่เราเราอยู่จะเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องนึงนะ
ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงโดยธรรมชาติมักจะเจ้าชู้น้อยกว่านะเออแต่ว่าของเก่ามันมาอย่างนี้แต่ว่าธรรมชาติพอเป็นหญิงปั๊บทำให้ต้องมีความระมัดระวังมากกว่า
อืม
ครับ
ก็เลยสำรวมเรื่องนี้ดีกับผู้ชาย ต้องพูดอย่างนี้เพื่อฝ่ายหญิงจะได้ไม่น้อยใจเดี๋ยวต่อว่าว่าเอ๊ะทำไมว่าพูดผู้หญิงไม่ดีกว่าอะไร
<laughs>
ครับ
เงี้ยนะ ก็ อาหารดินเนี่ยก็ลดคุณภาพไปอีกจากกระบี่ดินกลายเป็นเครือดิน
อืม
คือเป็นดินอีกแบบนึงนั่นแหละ ทานได้แต่คุณภาพก็ drop ลงไปอีกเนี่ยผิวพรรณวรรณะก็ยิ่งมีความแตกต่างมากขึ้นก็ยิ่งมีการ ถือวรรณะถือผิวแล้วก็เกิดทิฏฐิมานะด้วยเรื่องความแตกต่างตรงนี้มากขึ้นกว่าเก่าคุณภาพอาหารก็ drop ลงไปอีกเนี่ย จากเครือดินสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าดินทานไม่ได้ละแต่เกิดธัญพืชอย่างแรกก็คือ
อืม
ข้าวสาลีเกิดขึ้น
อ๋อ
อืม
แสดงว่าอาหารที่ประณีตมากน้อยนี่ขึ้นอยู่กับ มนุษย์เองใช่ไหมคะว่ามนุษย์จะทำเป็นเป็นทำความดีความชั่วมากน้อยแค่ไหนอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลย
อืม
ถ้ามนุษย์ทั้งโลกเนี่ยเป็นคนดีมีศีลธรรมคุณภาพของอาหารจะดีดินฟ้าอากาศดีอาหารดีพืชพันธุ์ธัญญาหารก็มีรสชาติโอชา
ค่ะ
ครับ
ถ้าคนใจหยาบคุณภาพอาหารมันก็จะหยาบลง
อืม
ข้าวสาลียุคแรกนะ ลูกโตเม็ดโตนะ
โอ้โฮ
ไม่ใช่เป็นเม็ดเล็กๆนะครับอาจารย์
ไม่ใช่เม็ดเล็กๆเม็ดโตไม่มีเปลือก
ครับ
แล้วทานปั๊บเนี่ยสารอาหารครบถ้วนบริบูรณ์
อ๋อ
ครับ
อืม
ไม่เหมือนยุคปัจจุบันที่ว่าทานข้าวอย่างเดียวไม่พอนะมีคาร์โบไฮเดรตเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าจะต้องไปเสริมไขมันเสริมโปรตีนเสริมวิตามินเกลือแร่ต่างๆไม่ต้อง
ครับ ใช่ครับ
แค่ข้าวสาลีปุ๊บเนี่ยอิ่มเลยแล้วก็มีสารอาหารทุกอย่างครบ
อืม
พอไปเอามาปั๊บมันก็งอกขึ้นมาใหม่ไม่ต้องปลูกไม่ต้องทำไร่ไถนา
โอ้โฮ
มันเกิดขึ้นมาเต็ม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 ไปหยิบได้ตลอด อาตมาเคยเห็นนะ
จริงเหรอครับอาจารย์
เม็ดข้าวสาลีต้นกับไม่ต้นกับไม่ทราบแต่เม็ดขนาดนี้
โอ้โห
เบ้อเร่อเลยเนี่ย
อืม
เออสวยแต่เพียงว่าไม่ได้ลองทานดูเพราะเสียดาย
<laughs>
เอาเป็นว่าเห็นว่าเออมันไม่โตนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เออมันก็ดูแปลกดีเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
ก็ไม่ขนาดนี้
อ๋อ โอ้โห
เสร็จแล้วก็ พอยุคต่อมาคนเริ่มเกิดกิเลสมากขึ้นก็ขี้เกียจอ่ะ ไปเอามาปั๊บมันโตเต็มยังขี้เกียจนะบอกว่าทำไมต้องไปเอาหลายๆรอบเอางี้ก็แล้วกันตุนไว้เลย
ค่ะ
เก็บตุนไว้เรียบร้อย
เก็บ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 มาตุนไว้
เก็บตุน
ครับ
ทีนึงได้ทานหลายๆวันเนี่ยนะ
ครับ
พอใจเกิดความโลภคิดจะตุนปุ๊บเนี่ย
อืม
พอเกี่ยวมาแล้วมันไม่งอกคืนละ มันเริ่มเริ่มยุบหายก็ต้อง
อ้าว
คุณภาพก็เริ่ม
ปลูก
drop ต่อมาก็จะเริ่มมีเปลือกขึ้นมาเม็ดก็เริ่มเล็กลงสารอาหารเริ่มไม่ครบต้องเอาอย่างอื่นมาเสริมมันก็ค่อย
อืม ค่ะ
คุณภาพอาหารค่อยๆแย่ลงแย่ลงแย่ลงคนเราก็ต้องมีการย่อยอาหารมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมาเยอะแยะ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ตามลำดับกิเลสในใจคนก็เริ่มมากขึ้นต่อมาเนี่ยพอมาเริ่มน้อยคนเริ่มหวงใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็เริ่มมีการกั้นเขตเขตนี้ของฉัน
อืม
คนอื่นห้ามยุ่งนี่ที่ฉันห้ามยุ่ง
ค่ะ
ใครเข้ามายุ่งปั๊บเดี๋ยวไปไล่ตีกันนะแย่งกัน
โอ้โฮ
มันค่อยๆงอกขึ้นตามลำดับกิเลสเนี่ยพอไป